ลูกเตะพ่อตาย
The Tower
กำแพงมหาการ จริงดึง ผมไม่ยอมหรอกเว้ย มัดดินระเบิด โอ้ย
<laughs> ดูสภาพมึงก่อน ถ้ากูซ้ำได้กูคงซ้ำไปแล้ว
บ้าที่สุดเลยอะเอาชนะพวกดาบพ่อไม่ได้อะ
เจ็บจี๊ด แต่ว่าการป้องกันสองชั้นนั่นกับหัดแม่มึงต้องชนะได้แน่ตราบใดที่มันไม่ใช่เอเลี่ยน X ก็ไม่มีปัญหา
ฟูบุคิคุงอนุญาตให้เธอยิงได้ เรามีปืน SMG หลายกระบอกอยู่ในรถ ถ้าเธอต้องการนะ
แต่ว่าการป้องกันจะทำยังไงล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ ทุกคนเริ่มรับมือกับการเคลื่อนไหวของมันได้แล้ว
ผมเองก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นี่ฟูบุคิตอกจนมันร้องขอชีวิตเลยนะ
ฉันจะลองดู
พวกมันเริ่มคุ้นเคยกับการเคลื่อนไหวกับพวกเราแล้วนะคะ จะประมาทไม่ได้
ไอ้พวกเฮียนี่ กูจะไม่มีวันยอมให้พวกมึงมาล้อพ่อกูได้เด็ดขาด
ทุกคนอย่าลืมพูดพ่อตายหลังใช้ท่าไม่ตายด้วยล่ะ
ไอซ์กราวด์ ห้องตาย ฮิฮิ โย เดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่ โย โรตูด ชิ โอ้ เฮ้ย กอดจด ไม่เลวเลยนี่ฉันจะเครื่องร้อนซะแล้ว
The Tower
อะไรวะ ส่งมาทางนี้ ไอ้สัส เอาก็กูจะเอามีปัญหากับกูปะล่ะ
ชูมือขึ้น แล้วหมุนหมุน แล้วก็ บึ้ม
เอาอะไรวะฝุ่นเข้าตา ส่งมาให้กูสิวะเร็วเข้า หยุดมันเอาไว้ มาแล้วสินะ หนุมาน กูเชื่อหนุมานทำอะไรวะ ไปเลย มังกรพยามโปรเมก นี่พวกเราเสียแต้มงั้นเหรอ ไอเรื่องแบบนี้มัน กูไม่น่าไปเล่นพ่อมันไว้เลย กูจะโดนล้อกลับไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด
สองหลังมาแล้วนะ
โอ้
เยอะ ลูกเตะระเบิดพ่อมึง
เตะระเบิดพ่อมึง เนื้อชาวา
กำแพงมหาการ ไม่ยอม โอ้ย ฮักแม่มึง ไอ้ปู ป้าป้าป้า ต้องหยุดให้ได้ ความเจ็บปวดของเพื่อนที่แทบจะไม่มีผมความเศร้าของเด็กที่โดนเกย์ และก็ความพิโรธที่มันเล่นกับพ่อกูต้องให้จบตรงนี้
อะไรวะ
เอาแล้วนะโจมตีกลับ
ไอ้เฮียนี่ห้ามให้มันรู้ชื่อพ่อเราเด็ดขาด ยึดเอาไว้อย่าให้มันยิงได้ ฟูบุคิ ไปเลยฟูบุคิ โอเค thank you สมชาย
คุย
เอาแล้วนะ Eternal Blizzard ห้องตาย
ว้าว
แข็งเลย
ดีละ
ส่งได้ดีนี่
เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว พ่อมึงตายเรเซ่กูชนะมึงแล้วไอ้โง่
เออ ที่โลกน่ะมีคำพูดแบบนี้อยู่นะ จะไปตายที่ไหนก็ไป
เจฮิโตมิโกะครับ ขอบคุณนะครับที่พาทีมผมชนะ
พวกแกน่ะยังไม่รู้ การเล่นพ่อยังไม่ใช่ที่สุดของโรงเรียนเรา พวกเราเป็นแค่ทีมระดับสอง พลังของพวกเราน่ะถ้าเทียบกับทีม .xe แล้ว
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
ท่านเดสาม เตรียมใจไว้แล้วสินะ ฉันจะเนรเทศพวกแกซะ ท่านเดสาม
ฮะ
เฮ้ย พวกเราคือ .xe ทีมระดับหนึ่งของโรงเรียนเอเรีย ไม่ช้าเหล่ามนุษย์โลกจะได้รับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของโรงเรียนเอเรีย
มึงจะมาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะวะ